สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการ reset SoundPEATS รุ่น A6 นะครับ แล้วก็สอนวิธีการเชื่อมต่อเปิดปิดด้วยนะครับโอเค วิธีการเชื่อมต่อนะครับเมื่อเราได้รับสินค้าแล้วนะครับเรากดปุ่มเปิดค้างไว้ประมาณ3วินาทีนะครับ แล้วรอสัญญาณไฟสักครู่นะครับ พอเมื่อเป็นสีแดงสลับสีฟ้าแบบนี้นะครับอันนี้คือการ ปล่อยสัญญาณบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดมือถือแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ โอเคต่อไปเป็นวิธีการ reset นะครับ วิธี reset นะครับคือเราต้องกดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดนะครับค้างกันนะครับค้างพร้อมกันนะครับประมาณ5วินะครับ กดเลยครับ ไฟจะเป็นสีม่วงออกชมพูชมพูเมื่อสักครู่นะครับนั่นคือการ reset เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมก่อนการ reset ทุกครั้งนะครับเราต้องทำการลบชื่อบลูทูธเดิมในมือถือออกด้วยนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อใหม่ได้เลยครับ